นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักๆนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ211 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน211ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะพลเอกนิรุตเป็นประธานเทหล่อเทียนพรรษาทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างเจดีย์มหานาคแก้วจุฬามณีสืบสานประเพณีวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามอำเภออุทุมพรพิสัยค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 ค่ะที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามบ้านหนองแคนตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพระครูวินัยทรศักดิ์มนตรีประภัสโรหรือพระอาจารย์โชติเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามประธานสวนพุทธธรรมนำไทยพาใจเป็นสุขในพระสังฆราชูปถัมภ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลเอกนิรุตเกษสิรินายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเททองหล่อเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนและทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนทรัพย์สร้างเจดีย์มหานาคแก้วจุฬามณีเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2565 โดยมีนายสราวุธทรงโฉมนายอำเภออุทุมพรพิสัยพร้อมด้วยนายปริโชติจารุรัชกุลสมาชิกสภาอบจ.ศรีสะเกษนางกันพิดาเพียรกสิโภคินรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนายนิกรแท่นแก้วเลขานุการนายกอบต.สำโรงผู้นำชุมชนหมู่บ้านนำพุทธศาสนิกชนในพื้นที่และผู้ใจบุญทำโรงทานร่วมพิธีเป็นจำนวนมากทางนี้วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่งที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลา3 เดือนตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือที่เรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่าจำพรรษา พิธีเข้าพรรษานี้ถือเป็นศาสนาพิธีสำหรับพระภิกษุโดยตรง ละเว้นไม่ได้ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม เริ่มนับตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 8 ของทุกปี และสิ้นสุดลงในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หรือวันออกพรรษา ประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบทอดมาเป็นเวลานาน เกิดจากความจำเป็นที่ว่าสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้เช่นปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อพระภิกษุอยู่รวมกันมากๆ เพื่อปฏิบัติกิจวัตรเช่น การสวดมนต์ตอนเช้ามืดและพลบค่ำ การศึกษาพระปริยัติธรรม การบูชาพระรัตนตรัยเป็นต้น จำเป็นต้องใช้แสงสว่างจากเทียน ชาวบ้านจึงได้ร่วมกันนำเทียนมาถวาย ซึ่งช่วงต้นก็จะถวายเป็นเทียนเล็กๆธรรมดา และต่อมาก็ได้มีการมัดเทียนเล็กๆ มารวมกันคล้ายต้นกล้วย หรือลำไม้ไผ่แล้วติดกับฐานที่เรียกกันว่าต้นเทียนหรือต้นเทียนพรรษา และก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆ จนเป็นเทียนพรรษาอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน การเข้าพรรษาแม้ว่าจะเป็นเรื่องของพระภิกษุ แต่พุทธศาสนิกชนก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำบุญรักษาศีลและชำระจิตใจให้ผ่องใสในวันนี้ หรือก่อนวันนี้1วัน พุทธศาสนิกชนมักจะจัดเครื่องสักการะเช่น ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องใช้ เช่น สบู่ยาสีฟันเป็นต้น มาถวายพระภิกษุสามเณรที่ตนเคารพนับถือ หรือมีการช่วยพระทำความสะอาดเสนาอาสนะ ซ่อมแซมกุฏิวิหารและอื่นๆ พอถึงวันเข้าพรรษาก็จะไปร่วมทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรม และรักษาอุโบสถศีลกันที่วัด เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมสืบไป อย่างไรก็ตามค่ะหากพุทธศาสนิกชนที่อยู่พื้นที่ห่างไกล ประสงค์ที่จะร่วมบุญสามารถทำบุญออนไลน์ตามกำลังบุญ ได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชีร่วมบุญ 332-0550411 วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะมอบบ้านให้แก่ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และผู้ยากจน ตามโครงการเฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกัน เนื่องในงานเฉลิมฉลอง 238 ปี จังหวัดศรีสะเกษพื้นที่อำเภอพยุห์ค่ะ ที่บ้านเลขที่ 113 หมู่ที่ 2 ตำบลพยุ อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานมอบบ้านโครงการสร้างซ่อมบ้านให้ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้และผู้ยากจนเฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกันเนื่องในงานเฉลิมฉลอง 238 ปีจังหวัดศรีสะเกษให้แก่นางหนมงอมสงัดและครอบครัว โดยมีนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนางมัลลิกาเกตกุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษนายประวิทย์รัตวาน นายอำเภอพยุ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาและประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับและร่วมพิธี นายสมศรีสุริเตอร์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองว่ากล่าวว่า คณะกรรมการหมู่บ้านหนองว่าได้คัดเลือกผู้ที่ขอรับความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย โดยได้คัดเลือกนางหนมงอมสงัด บ้านเลขที่ 113 หมู่ที่ 2 ตำบลพยุ เป็นผู้ประสบปัญหาทางสังคมมีฐานะยากจน ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคง ไม่เหมาะสมและไม่ปลอดภัยสำหรับการดำรงชีวิต โดยลักษณะบ้านที่อยู่อาศัยเป็นบ้านชั้นเดียว หลังคาบ้านมุงสังกะสี ผนังบ้านเป็นสังกะสี ห้องน้ำไม่ถูกสุขาลักษณะ อาศัยอยู่กับบุตรสาวหนึ่งคน ซึ่งเป็นผู้ป่วยด้านจิตเวชไม่มีอาชีพหรือรายได้อื่นใด ด้านสุขภาพร่างกายเป็นผู้สูงอายุ มีรายได้จากการปลูกใบพลูขายได้วันละ 20-60 บาท ไม่มีที่ดินทำกิน โดยมีรายได้หลักจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน 700 บาทต่อเดือน ในการนี้จังหวัดศรีสะเกษได้จัดสรรงบประมาณเป็นเงินจำนวน 50,000 บาท เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อวัสดุก่อสร้างบ้าน โดยใช้เวลาดำเนินการก่อสร้างเป็นเวลา 4 วัน และมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาครวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน 9,300 บาท และมีพี่น้องประชาชนจิตอาสาประชาชนจิตอาสาในหมู่บ้านหนองว่า ช่วยกันสร้างบ้านโดยไม่คิดค่าแรง พร้อมทั้งหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอพยุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นกำลังสำคัญในการสร้างบ้านหลังดังกล่าว จนสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ สร้างซ่อมบ้านให้ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และผู้ยากจนเฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกันเนื่องในงานเฉลิมฉลอง 238 ปี จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะนำทีมจิตอาสาซ่อมแซมบ้านให้กับครัวเรือนยากจน ขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ณ บ้านผือใหญ่ หมู่ที่ 12 ตำบลผือใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนายสุวรรณ เนตรเนติกุล นายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ นำจิตอาสาพระราชทานดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้กับครัวเรือนยากจน รายนายสายบัวผมพันธ์ซึ่งเป็นครัวเรือนยากจนตามฐานข้อมูล TPMAP ประสบปัญหามิติที่อยู่อาศัยไม่มั่นคง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากงบบ้านพอเพียง จากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจำนวน 20,000 บาท งบศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจำนวน 3,000 บาท นายประวินแซ่จึง อดีตสสศรีสะเกษบริจาคทรายจำนวน 12 คิว และเงินบริจาคจากพี่น้องประชาชนตำบลผือใหญ่ โดยมีนางพวงพยอมดาสันทัศน์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นายสุวิทย์ใหญ่เมาส์กำนันตำบลผือใหญ่ นายอธิชาติพรหมพันธ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านผือใหญ่หมู่ที่ 12 ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและประชาชนจิตอาสาตำบลผือใหญ่รวมซ่อมแซมบ้านในครั้งนี้ ทั้งนี้อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณมีครัวเรือนยากจนตามฐานข้อมูล TPMAP และครัวเรือนยากจนที่สำรวจเพิ่มเติมที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงและมิติด้านรายได้รวมทั้งสิ้น 37 ครัวเรือนแยกเป็นมิติด้านที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงจำนวน 30 ครัวเรือน มิติด้านรายได้จำนวน 3 ครัวเรือน และครัวเรือนที่มีปัญหาทั้งมิติด้านที่อยู่อาศัยไม่มั่นคง และมิติด้านรายได้จำนวน 4 ครัวเรือน โดยได้รับงบประมาณในการสร้างซ่อมแซมบ้านดังนี้ งบประมาณจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจำนวน 18 หลังหลังละ 20,000 บาท รวมเป็นเงิน 360,000 บาท งบประมาณในการสร้างบ้านจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 1 หลังเป็นเงิน 50,000 บาท งบจากศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณได้จัดตั้งกองทุนสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับครัวเรือนยากจน โดยมีเงินในบัญชีกองทุนจำนวน 70,000 บาท เงินจากการทอดผ้าป่าและระดมทุนเพื่อเป็นกองทุนสจพ.ตำบล เพื่อสร้างซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้กับครัวเรือนยากจน ประกอบด้วยกองทุนสจพ.ตำบลโดดจำนวน 151,444 บาท กองทุนสจพ.ตำบลอีเซจำนวน 103,069 บาท กองทุนสจพ.ตำบลผือใหญ่จำนวน 66,125 บาท กองทุนสจพ.ตำบลเสียวจำนวน 53,347 บาท และกองทุนสจพ.ตำบลหนองม้าจำนวน 25,000 บาท รวมงบประมาณในการสร้างซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้กับครัวเรือนยากจนจำนวน 78,985 บาท โดยสจพ.อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจะดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนในพื้นที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ซุนเฮงพลาซ่าห้างสรรพสินค้าที่อยู่คู่คนศรีสะเกษพบสินค้าราคาถูกใกล้บ้านคุณโทร 045-620-530-4 หันษานมสดคิดถึงนมโคสดแท้ๆและขนมปังปิ้งคิดถึงเราบรรยากาศดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อยหันษานมสดสรรหาสิ่งดีๆเพื่อคุณโทร 085-495-0835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก